ค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาทำข้าวต้มผัดนะคะ โดยเราใช้กะทิสำเร็จนะคะกะทิสำเร็จเอ่อ ชาวเกราะแล้วก็ ใช้ข้าวข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวเราแช่นะแช่ไว้ค้างคืนนะจนเขาเขาดูดน้ำจนอิ่มนะคะท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยประมาณ เอ่อ แปดร้อยกรัมนะคะ น้ำใบเตยก็ประมาณทักสองร้อยห้าสิบซีซี นะ น้ำตาลสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พวกถั่วลูกฟอกแล้วก็ เออเออมีมีถั่วถั่วแดงเนาะใช้ถั่วดำก็ได้นะแต่นี้มันหาไม่ได้ก็เลยใช้ถั่วถั่วแดงแล้วก็ถั่วเหลือง เอามาแช่น้ำให้ให้จนไหนฮะอิ่มตัวทั้งคืนนะคะแต่แล้วรุ่งเช้าเราก็มาต้มต้มให้สุกนะคะ ทั้งถั่วแดงลูกฟอกแล้วก็ ถั่วเหลืองนะมาต้มให้สุกนะคะทีนี้ขั้นตอนก็คือเราก็จะเอากะทิเนี่ยนะคะ มาใส่ในหม้อเนี้ยนะแล้วเอาเกลือลงไปนะคะเอาเกลือลงไปเสร็จก็เอาข้าวนะเอาข้าวใส่ลงไปนะข้าวใส่ลงไป นะจากนั้นก็ ทำข้าวให้สุกนะคะ ทำข้าวให้สุกนะคะ ประมาณสัก สักห้านาทีท่านผู้ชมนะ เอาข้าวใส่แล้วก็คลุกใส่กะทิใส่เกลือนะคะตั้งบนเตาไฟนะคะ พอเอาข้าวสุกแล้วนะคะประมาณสักห้านาทีเนาะเราก็เอาส่วนผสมของพวกนี้นะ นะของถั่วของอะไรเนี่ยนะคะใส่ลงไปนะใส่ลงไป นะแล้วก็เอา น้ำใบเตยนะฮะใส่ลงไป นะน้ำใบเตยใส่ลงไปสักหน่อยนึงแล้วก็อ่าเอานี้ใส่ก่อนเนาะ โอเคนะฮะ เนี่ยเอาถั่วพวกนี้ใส่ลงไปจนหมดนะฮะที่เราเตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำตาลทรายใส่ทีหลังนะท่านผู้ชมนะเพราะถ้าน้ำตาลใส่ไปน้ำตาลใส่ไปพร้อมข้าวเนี่ยนะ มันจะทำให้ข้าวไม่สุกนะคะท่านผู้ชมอันนี้เป็น เป็นเป็นวิธีการทำนะคะเราอย่าเอาน้ำตาลใส่ กะทินะพร้อมกะทิไม่ได้ต้องเอาข้าวไปผัดให้สุกซะก่อนนะเราถึงเอาน้ำตาลใส่ทีหลังนะคะสำหรับ การผสมนะข้าว พวกถั่วแดงถั่วเหลืองเนี่ยแล้วก็ลูกฟอก น้ำตาลอ่าน้ำตาลก็ก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลก็คือเป็นเป็นอันสุดท้ายแล้วก็เสร็จเลยอันนี้เป็นขั้นตอนการ การเอา ผัดข้าวนะให้สุกแล้วก็เอาพวกนี้ใส่ลงไปอุปกรณ์หรือวัสดุที่เราเตรียมเนี่ยใส่ลงไป ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ